มันมีคำถามที่แม่เนี่ยถามบ่อย มันเป็นคำถามซ้ำๆที่แม่ก็ถามบ่อยครูเกตแล้วครูก้อยเลยต้องไลฟ์เคลียร์
อืม ข้อที่สามนะคะครูก้อยเรื่องของประจำเดือนเริ่มหมดกระตุ้นไข่ไม่ขึ้นแล้วค่ะตอนนี้นะคะนี่นะคะ
อืม
เดี๋ยวให้ดูส่งคำถามมาแล้วก็ส่งผลฮอร์โมนมาให้ด้วยนะส่งผลฮอร์โมนมาให้ด้วยนะคะเห็นไหมอ่านี่นะคะ
อืม อ่าโอเค
บอกว่าตอนนี้นะคะประจำเดือนจะเริ่มหมดแล้วค่ะ จะท้องได้ไหมคะแม่อายุสี่สิบประจำเดือนไม่มาแล้วนี่ครูก้อยประจำเดือนเริ่มไม่มาแล้วจะไปพบหมอแล้วอายุสี่สิบแล้ว
อืม อ่า เนี่ยเริ่มไม่มาเนี่ย ก็เลยต้องให้กินเวเจเนอรี่ด้วยนะ
เสริมเอสโตรเจนเข้าไป
เสริมเอสโตรเจนใช่
อ่านะคะ เลยไปพบคุณหมอนะคะแล้วก็ส่งผลฮอร์โมนมาให้ดูอ่ะเดี๋ยวไปดูซิเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะ
อืม อืมอืม
นี่ผลฮอร์โมนมาแล้วนะคะ
อืม ส่งมาทุกตัวเลยอืม
ส่งผลฮอร์โมนมาให้ดูใช่นะคะ แล้วก็ไปกระตุ้นไข่มาแปดวันได้ไข่สองฟองไม่โตด้วย
โอ้
คุณหมอก็เลยบอกว่าให้พักก่อนอ่านะคะ
โอ้ สรุปเคสนี้คือไม่ได้เก็บไข่
อ่า
ใช่ไหมคะครูเกต
ไปไปกระตุ้นไข่ได้
คือไปกระตุ้นมาแปดวัน
อ่า
แล้วสุดท้ายมันเห็นแค่สองฟอง
ไข่สองฟองไม่โตด้วยอ่านะคะ
ไม่โตด้วยหมอก็เลยไม่เก็บให้ เพราะว่าถ้าเก็บอะแม่ต้องจ่ายตังค์อีกก้อนหนึ่งซึ่งแสนกว่าก้อนนั้นอะ
อ่า ใช่ ค่ะค่ะอ่า
เพราะมันคือก้อนของการดมยาสลบ
อือหือ
และเพื่อจะเก็บไข่
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็เลยบอกว่าไอ้ที่ฉีดค่ายาสามหมื่นสี่หมื่นก็ทิ้งไป
คำถามคือ อ่าก็ก็จบอ่า อ่าแค่นั้นพักไปก่อน
อืม
ดังนั้นเขาก็เลยถามว่านี่แหละอายุมากประจำเดือนไม่มาแล้วกระตุ้นไข่ก็ไม่ขึ้นไปต่อหรือพักก่อนอ่า
ไม่ขึ้น อ่าโอเคนี่คือคำถาม
ค่ะ
นะคะ ไปต่อหรือพักก่อนนะคะ
อ่ะครูก้อยดูฮอร์โมนแม่
พักในที่นี้นะคะ
อืม
หมายถึงพักบำรุง
อ่าไม่ใช่ไปนอนพัก
ไม่ใช่ไปนอนพักอยู่เฉยๆ ถ้ายิ่งพักโดยที่ไม่ทำอะไรไข่แม่ก็จะไม่ไม่สองใบ
<laughs> เออเสียเวลาไปอีกนะคะ
ก็จะใบเดียวหรือไม่เหลือเลยก็จะเสียเวลาไปอีกเพราะฉะนั้นครูก้อยให้พักบำรุงสองเดือน
อ่าค่ะ อ่าฮะ อืม
ปกติครูก้อยจะให้บำรุงสามเดือนนะ
แต่นี่อายุแม่
แต่อายุมากบางที
สี่สิบแล้วอ่ะ
รอนานไม่ได้เพราะว่าถ้าเครื่องดับ
อืม
เครื่องไม่ฟิตสตาร์ทไม่ติดง่าย เครื่องดับเลยคือจบไข่หมดถ้าเอสโตรเจนแม่ต่ำมากต่ำกว่าห้าแล้วไม่มีเอสโตรเจนแล้วคือวัยทองเพราะว่าประจำเดือนเริ่มหายแล้วเนี่ย
ต้นต้นเครื่องเป็น เออ อืม ใช่ นี่ประจำเดือนหายแล้วไงหมอใช่ใช่นี่คือแบบว่า
นี่นี่คือเคสเดียวกับคุณจุ๋ยนะเนี่ย อ่ะแต่แม่เชื่อไหมแม่ดีกว่าคุณจุ๋ย
คือ
เอ เอ็ม เอช แม่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า
อ๋อ เอ็ม เอส ยังยังไม่ใช่ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเออ
สูงกว่านิดนึง หนึ่ง ของของจุ๋ยศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
ของเราศูนย์จุดศูนย์เก้า คือมันก็ต่ำทั้งคู่อะแต่จริงๆ
ค่ะ
เอ เอ็ม เอช ที่ดีนี่คือประมาณ หนึ่งจุดห้า
อืม
หนึ่งจุดห้า ถึง สอง พูดง่ายๆว่า
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า มีไข่ สิบห้า ใบ
อืม
สอง มีไข่ ยี่สิบใบ เอเอ็ม
อืม
เอช หนึ่ง มีไข่ สิบ ใบ
อืม
เอ เอ็ม เอช ศูนย์จุดศูนย์เก้า มีไข่เกือบ หนึ่ง ใบ
อ่านี่ได้มาสองใบแต่ไม่โตหมอไม่เก็บ
อ่า เนี่ยนะเอาบอก เอ เอ็ม เอช มานะคะ คราวนี้มาดูฮอร์โมนของเขาอีกนะคะ
อ่า อ่า
อ๋อ เขาให้มาแต่
เอ เอ็ม เอช
มีแต่ เอ เอ็ม เอช ตัวเดียวซึ่ง่
ใช่ใช
ครูก้อยประเมินได้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า
อืม
รังไข่เสื่อมหรือยัง แม่ต้องส่งผลฮอร์โมนอีกสองตัวมาให้ครูก้อยก็คือฮอร์โมน
ค่ะ
เอฟ เอส เอช และฮอร์โมนเอสโตรเจนตามที่เคยพูดไปเมื่อกี้
อ่า ค่ะ
ซึ่งเอสโตรเจนบอกแล้วว่าถ้ามันต่ำกว่า ห้า แล้ว เอฟ เอส เอช เนี่ยสูงกว่า ยี่สิบ ฟันธงวัยทอง
อืม
รับไข่บริจาค
ค่ะ
แต่ถ้าเอสโตรเจนแม่ยังสักประมาณ ยี่สิบ ยังมี แต่ถึงแม้ว่ามันน้อย จริงๆมันควรจะประมาณ
อืม
สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ
อือฮึอือฮึ
แต่ถ้ายังมีอยู่ ยี่สิบ แล้วก็ เอฟ เอส เอช ไม่ได้เกิน สี่สิบ
อืม
ครูก็ยังบอกว่าเรายังสู้กันต่อ
อืม
ไม่ต้องรับไข่บริจาคจนกว่าจะซาวแล้วเราไม่มีไข่ แล้วให้การรับไข่บริจาคเนี่ยเป็นทางออกสุดท้ายแต่ประกอบกับอายุเท่าไหร่ครูเกต
อืม อายุสี่สิบ
สี่สิบซึ่งเมื่อกี้เราก็พูดถึงโครโมโซมแล้วว่าโอเค
อืม
ต่อให้เรามีไข่ก็จริง แต่ว่าโอกาสที่จะคัดโครโมโซมผ่านน่ะ มันมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ โครโมโซมผิดปกติไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสมมุติถ้าแม่ได้ตัวอ่อนบลาสโตซิสสิบตัว แม่จะคัดผ่านหนึ่งตัวแต่มันจะเป็นไปได้เหรอที่แม่ได้บลาสโตซิสทีเดียวสิบตัวก็ไข่แม่เริ่มต้นมาแค่สองฟอง
อืม มันมัน ใช่สองอ่า
แล้วมันจะเป็นไปได้เหรอที่ไข่สองฟองนั้นจะถึงบลาสโตซิสทั้งสองตัว
อืมอืม
เป็นไปได้ในบางคน
ค่ะ
บางคนก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะคัดโครโมโซมผ่านตั้งแต่การทำครั้งแรกเนี่ยน้อยแต่ถามว่ามีไหม
อืม อืม มันก็มี
มี
มันยังมีโอกาสอยู่
มี ดรจอย
ใช่อ่า นี่
ดรจอยพี่สะใภ้อายุสี่สิบเหมือนกัน
พี่สะใภ้ ค่ะ
บลาสโตซิสตัวเดียว ส่งคัดโครโมโซมผ่าน ปัจจุบันคือเป็นน้องมีรา ตั้งครรภ์ห้าเดือน จุ๋ย ไข่หนึ่งใบ
อ่า
ถึงบลาสโตซิสนะ
อ่า
คัดโครโมโซมผ่าน
ปัจจุบันก็ตั้งครรภ์
ตั้งครรภ์
นะคะ
แต่ว่าจุ๋ยกระตุ้นสามรอบนะหลังจากบำรุงนะแต่ก่อนหน้านั้นไม่นับเพราะว่าเขาไม่ได้บำรุงมา
อืม อืม อืม
เขาทำที่อื่นมาแล้วเขาไม่บำรุง
นี่แหละนะคะ เพราะฉะนั้นตอบคำถามนี้คือหนึ่งแม่ต้องพักบำรุงก่อน อ่า นะคะ
แล้วก็ต้องกระตุ้นอย่าให้ประจำเดือนเนี่ยหายไปนานนี่เขาบอกว่าเริ่มไม่มาแล้ว
อืม
แสดงว่าอาจจะขาดไปแค่เดือนสองเดือน
อืม
ก็อย่างที่บอกกินอะไรบ้างครูเกตเมื่อกี้
นี่ไง นี่ไง
น้ำมะกรูดเท่าไหร่คะวันละสองช็อต
บำรุงเลือดลมนะคะนี่ วันละสองช็อตนะคะ กระดกเช้ากระดกเย็นก่อนนอนได้เลยนะคะ
อ่า ไม่ไม่ไม่กินสุดเจ็ดสิบแล้วนะคะ
อ่าไม่กินนะคะ แม่เร่งรัดนะคะ ยิ่งอายุเยอะนะคะ ตัวนี้จะต้องกระดกเลยนะคะมีโคซิทีน
ให้ร่างกายมันร้อนๆเอาเมนกลับมามันดึงเมนนะคะ
ใช่ไบโอฟลาโวนอยด์กระตุ้นสูบฉีดการไหลเวียนของเลือดนะคะ
อ่าแล้วก็ที่ต้องกินทุกคืนครูเกต
ค่ะ
ชงน้ำร้อนเลย
ขิงดำค่ะครูก้อยนี่กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะนี่ขิงดำ
อ่า อ่า ชูชูมาค่ะ ทำให้ร่างกายอบอุ่น
ไม่ใช่ไม่เหมือนขิงทั่วไปนะ
อืม
สรรพคุณทางยามากกว่าห้าเท่า รสชาติเผ็ดร้อนกว่าสามเท่านะคะ
อย่าให้ร่างกายเย็นไม่งั้นเครื่องดับ
ใช่ มดลูกต้องอุ่นนะคะ
อืม
อุ้ย เอาช้อนไหมครูเกตหน่อยสิ
อ่า
มันจะเปียกไหม
วันละ
อ่า
หนึ่งช้อน นี่ สี
เข้มข้นมาก
สีมันจะเป็นสีดำๆแบบนี้
แม่กินแล้วคือร้อนไปถึงมดลูกอุ่นไปถึงมดลูกเลยเลือดสูบฉีดเลยใช่
โอ้ นี่กิน เมนมาเลยอะ ถ้าคนที่แบบเหมือนกับเมนกำลังจะมาไม่มาเลย
อ่า
โดนขิงดำเข้าไปเนี่ย
ขิงดำเข้าไปอ่า
เมนมาเลยอะ
นี่
นี่มันมันชงแล้วมันข้นคล้ายๆยาหอมยาลมเนี่ยคุณเกศ
ใช่ใช่ มันเป็นเนื้อขิงแท้ๆอืม
แล้ว ใช่ค่ะ เป็นขิงสดนะ เราไม่ใช่สเปรย์ดรายนะ
ใช่ขิงสด มันไม่ใช่จะมาแบบว่าละลายหายหมดนะ มันจะมีเนื้อขิงอยู่
เออ
แม่ก็ซดดื่มไปเลยนะคะ
เนี่ยแต่ถ้าเราตั้งเนี่ยมันตกตะกอนเลยนะ เพราะมันหนัก
อ่าเป็นเนื้อขิง
เออแล้วก็บางคนเนี่ยบอกว่าครูก้อยโอ้โหหนูกินไปเนี่ยสามีชมเลยว่า
นะคะ
อุ่นไปถึงมดลูก
อุ่นไปถึงมดลูกอันนี้ขำๆ
เราก็เลยบอกสามีทำอะไรรู้ได้ไงอุ่นไปถึงมดลูกนะขำๆกัน
จะไปรู้ได้ไงว่าอุ่นไปถึงมดลูกเนี่ย เราจะรู้สึกดีมันก็จะร้อนวูบวาบ
แล้วก็อันนี้
อ่า อันนี้คือผงผักนะคะ นี่แม่ต้องกินเลยนะคะ
เพื่อให้เลือดมัน
ใช่เลือดไหลเวียนดีเนี่ยเพียวกรีนนะคะ
อืม
ตัวนี้ดีท็อกระบบเลือดเลือดไหลเวียนดีนะคะเพียวเรสก็เช่นเดียวกันนะคะ
ทิชชู่ค่ะอืม
ตัวนี้เป็นผงผักสีแดงนะคะ มีมะเขือเทศนะคะ มีทับทิมมีบีทรูทนะคะนี่
อ่าแล้วก็ตัวที่ขาดไม่ได้สำหรับเคสรังไข่เสื่อมก่อนวัยเอสโตรเจนต่ำกระตุ้นไข่ไม่ขึ้นวัยทองก่อนกำหนดคือตัวนี้
อ่า นี่ นี่ อ่า วาจินารีเลยค่ะ เอสโตรเจนไปเลยจบ
นะคะ ถ้าคนที่เมนกำลังจะหายแล้วแนะนำว่ากระปุกแรกอ่ะให้กินสองเม็ดก่อนเลยคือเรามันเรามันดับแล้วอ่ะครูเกต
อืม อ่ามันมันจะดับแล้วนี่เม็ดสีชมพู
มันจะดับแล้วอ่ะ อ่าสองเม็ดเลยกระปุกแรก
นี่นะคะ
แล้วก็กระปุกต่อไปอ่ะค่อยกินวันละหนึ่งเม็ด
อืม
ไอ้เจ้าตัวเนี้ย Vaginary มันคือยาไข่สาวนะคะมันคือการคืนความสาวทั้งระบบในเรื่องของฮอร์โมน
อืมนี่นะ
รังไข่เสื่อมก่อนวัยนะคะหรือว่าภาวะแก่ก่อนวัยไข่แก่หรือภาวะที่เอสโตรเจนต่ำ
อืม ค่ะ
นะคะเพราะว่าการที่รังไข่เสื่อมเนี่ยมันมาจากเอสโตรเจนที่ต่ำ
อืม
ตัวนี้จะเป็นเอสโตรเจนตามธรรมชาติที่สกัดมาจากไอโซฟลาโวนจากถั่วเหลืองนะคะเราได้ซื้อนะคะเพื่อนำเข้าสารสกัดที่เป็นลิขสิทธิ์ที่ชื่อว่าโซเจน
อืม นี่ก็สิทธิ์หนึ่งเดียวเลยนะ
จากประเทศสเปนหนึ่งเดียวนะคะไม่ใช่สารสกัดจากถั่วเหลืองทั่วไป
ค่ะ ทั่วไปนะอ่า
เป็นโซเจนที่สกัดเอาเฉพาะไอโซฟลาโวนเข้มข้นที่ให้ไฟโตเอสโตรเจนตามธรรมชาติและมีงานวิจัยนะคะการันตีรองรับว่าปลอดภัยไม่ส่งผลต่อการเป็นมะเร็งเต้านมทานได้เลย
อ่า ไม่ใช่เอสโตรเจนเป็นยาที่เขาเสริมอันนั้นมันจะ
ไม่ใช่
มันจะแรงใช่ไหมครูก้อยแล้วถ้าทานติดต่อนะ
อ่าอันนั้นเนี่ย หมอเขาจะไม่แนะนำถ้าคุณไม่ได้เป็นซึมเศร้าถึงขั้นว่าเป็นวัยทองแล้วซึมเศร้าอ่ะครูเกต
แล้วปรับร่างกายไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะ
เอ่อหรือว่าอารมณ์แปรปรวนหรือบางคนผมร่วงกระดูกพรุนพวกนี้คุณหมอจะให้เอสโตรเจนที่เป็นยาสังเคราะห์ซึ่งคุณหมอจะบอกเลยว่าถ้าอาการดีขึ้นเขาจะให้หยุด
อ่า อ่า ใช่ กินติดต่อไม่ไม่ดีใช่
กินติดต่อห้าปีไม่ได้มันอาจจะส่งผลต่อมะเร็งเต้านมแต่ว่าตัวนี้มันคืออาหารเสริมมันมีอย.แล้วก็ตัวที่ก้อยใส่เนี่ยคือการันตีความปลอดภัยระดับโลกนะคะนั่นก็คือโซเจนที่มีลิขสิทธิ์สิทธิบัตรหนึ่งเดียวในประเทศสเปน
ค่ะ อือหือ ค่ะ ค่ะอ่า
นะคะอ่า
โอเค
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามสาระดีๆที่เพจ Baby and Mom นะคะ